ร้อน ร้อน
สวัสดีครับผมมาพบกับผมในช่องเขยลาวบ่าวทวนที่เก่าด้วยครับผม สบายดีกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดี กินข้าว
สบายดี
อยากกินหยัง
สบายดี
สบายดี อยากกินหยังกินต้มข้าวเปียกเด้อ ร้อนนะเปล่าด้วยดิ
ร้อน
หืม
เดี๋ยวจะแคบดู
ต้มข้าวเปียกกับไอดินเด้อ
ตักมันตักมัน
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เปียกแม่ไอดินนี่แซ่บ ใส่พริกเผ็ดๆแซ่บไอดิน
ต้มเฝอ
ก๋วยจั๊บไม่ใช่เผลอ
ถ้าเฝอเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยจั๊บ
เออก๋วยเตี๋ยว
เฝอก๋วยเตี๋ยว
ข้าวเปียกก๋วยจั๊บ
เปียกจับ
ร้อน หนูปากแล้วมันร้อน เสร็จน้ำหนุ่ม
ร้อนเหรอแม่ มันร้อนเหรอแม่
จ้าเปล่าด้วยค่ะ
แม่เชิญอยู่ไหม
เป่าให้มันร้อน
ตามใจไปเรียนงาน
บ่มักความรสใช่ไหม
หืม
บ่มักความรส
อะไรของมัน อะไรบังคับ
หืม
อะไรบังคับเดี๋ยวแก
ผัดเปรี้ยวหวานแท้
ได้มากก็ไป
ข้าวขาวก็มีแล้วก็
หืม
ข้าวสีขาวก็มี ไม่ตักเหรอ ไม่จะลองมุมมึง ไม่หุงหลายคน ไม่สนามได้มันจะแตกมันอย่ามันแข็งอ่ะ มันก็จะสนาม สองนิ้ว
มาให้หนูหน่อยแม่
เปิดได้ลูก
เปล่าให้หน่อย
พี่หน่อยกินอะไรกำลังกินหมูกรอบอยู่ค่ะน้องกำลังกินอะไรกินน้ำหวานอยู่ค่ะโอเคค่ะ
แย่งกันกินแซ่บ
หืม
เอาดิ แย่งกันกินแซ่บ
พี่หน่อยกินอะไรพี่หน่อยกำลังกินหมูกรอบอยู่ค่ะน้องกำลังกินอะไรกินน้ำหวานอยู่ค่ะโอเคค่ะ
อืม
เผ็ดจังเผ็ดจัง ขอบคุณนะ
ก่อน ร้อน หนูไม่เอาละไก่
โล
มันร้อนนะหนูเปล่าก่อน
เบ โก้ ได้จ้า อ้าวหนูไหนเนี่ย
อืม มันร้อนแม่เป่าให้มันร้อนเป่าด้วย ลูกไก่ปะ
หืมอืม
หนูไก่นิ่มๆอ่ะ ไก่แล้วนิ่มๆ
เออว่า
<laughs>
<laughs>
เขาบอกว่าจดทะเบียนอยู่ลาวจักปีนะ จักเดือน จักปี การจดทะเบียนเนี่ย แล้วเราไปอยู่จั่งซี้นะ มันสิอยู่ได้จักปีจักเดือน เห็นเพิ่นว่าอยู่นะพ่อใหญ่นะ
มันก็มีกำหนดของมัน เขาไปต่อคือหยังต่ออยู่
แต่ว่าเราต้องเฮ็ดบัตรคือทางผู้นี้บ่แบบเมื่อเธอเฮ็ดแม่นบ่
พาสปอร์ตอ้าย
อืม
ก็รายงานตัวคือน้อง
อืม
ก็มันน้องก็ใช้พาสปอร์ตมันเบิดก็เปลี่ยนเด้
และ รายงานตัวเนาะ
ก็รายงานตัวเอาเลย
แต่เรามาเหมือนเราก็มันก็บ่ไกลเนาะเหมือนเรามาจ้ำเอาเนาะจ้ำแต่ละเดือนแต่ละเดือนอยู่เนาะ
รายงานตัวอยู่อันกงสุลเลย เห็นบอกกงสุลมันทางไปตลาดน่ะ
อืม
ค่ะไปรายงานอยู่กงสุลเขาเลยกงสุลไทย
พาสปอร์ตมันได้ เดือนละเทื่อเนาะแม่นบ่
60 วัน2 เดือน แต่มันจดเนี่ยเขา3 เดือนบ่แม่นบ่
บ่รู้คือกัน
ก็อ้ายบอกว่า 3 เดือน90
เห็น
วัน 90 วันก็ฝากรายงานตัวคือเมียลูกปีเห็นบ่ อ้ายบอก
จักแล้วปานใด
ปีหนึ่งบ่ ปีเดียวเทื่อบ่ได้เห็น
ไป
ก็เมียลูกปีอ่ะ
ไม่รู้อีตรงจำเนาะ
เอา อ้ายบอกว่าปีเดียวเทื่อ
แล้วจดได้ล่ะแล้วจดได้ล่ะ
การแล้วจดกันแล้วปีเดียวเทื่อบ่
อืม รายงานตัวมัน
รายงานทุกปีแม่นบ่
โอ้จำบ่ได้แล้ว
รายงานทุกปีที่ว่าทุก3 เดือนรายงาน
ฮาโลวีนได้ลูกอมมาด้วยหนึ่งอัน อุ๊ย เล็กไปไหมคะ ของหนูก็มีใหญ่กว่าด้วย
มันรายงานคืออัน
มาใหม่ละ
มาทำงานบ่ อ้ายบ่ปีหนึ่งมันบ่ปีละเทื่อปีละ 1,900
ฮาโลวีนได้ลูกอมมาด้วยหนึ่งอัน อุ๊ยเล็กไปไหมคะ ของหนูก็มีใหญ่กว่าด้วย
อะไรค่ะ รายงาน
มาใหม่ละ
ปีละ1,900ว่ะ
อุ๊ย ดูเล็กไปเลยอ่ะ รอแป๊บ นี่ มาแล้ว ใหญ่กว่า ของพี่หลิวเล็กไปเลยอ่ะ <laughs> มาละ กินให้ฟันผุไปเลย กินได้ทั้งปี 10 ปีก็กินไป มีใหญ่กว่านี้ไหมถ้าไม่มีก็กลับบ้าน
อ้ายว่าไปลาวเขาสิให้เฮ็ดหยัง
โอ้ กินขนาดนี้หนูไม่รักษาเบาหวานให้นะ
แต่ให้ไปสัมภาษณ์บ่
แล้วบอกไปลาวไปสัมผัสบ่ไป
ชนะไปเลยค่ะพี่ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ
เขาบอกว่าไปกงสุล
ฮาโลวีนได้ลูกอมมาด้วยหนึ่งอัน อุ๊ย เล็กไปไหมคะของหนูก็มีใหญ่กว่าด้วย
แต่บ่ได้ไปบอกว่าสัมภาษณ์อิหยังเนาะต้องไปเวียงจันทน์
เป็นหยังไปกงสุลอยู่เถอะ
มาใหม่ละ
กงสุลอยู่นี่ก็มีอยู่สวรรค์ก็มี
เลยอ่ะ
แสดงว่าสาขาเราอยู่พุ่น
แต่ว่าลูก เราบ่อยากมาล่ะมั้ง ให้ไป
แสดงว่าสาขาเราอยู่พุ่น เพราะว่าเราอยู่หนองคายมาล่ะสาขาเราอยู่พุ่นเราก็ไปพุ่น
อืม
กงสุลเราอยู่นี่ก็มีบ่แม่นบ่ กงสุลอยู่สวรรค์
มันก็มีเบิดนะแต่เราบ่อยากมาเนาะ
สารเกต
ไม่ให้ลูกค้าไปหา มันเลยว่าไปกงสุล ต้องมาเวียงจันทน์นะฮะ เพื่อมากงสุล อ้ายก็เลยถามว่าไปสัมภาษณ์บ่เลาก็บ่ได้ตอบ
อยากลงทุน
นี่สิไปสัมภาษณ์เด้อ
ไปแบบบ่ฮู้เรื่องราวคือผู้ใหญ่ ไปเฮ็ดจังได๋บ่บอกว่า ของแต่ว่า
อ้ายก็บ่ได้ถามว่าไปเวียงจันทน์ไปทำอะไรครับ
อันนี้คนหนังประวัติน่ะ ขนาดอะลุงชีแล้วยังว่าประวัติเนี่ยมันต้องเอาความจริงเด้แล้วว่ะ
อืม
โกหกเขาจังไหนแล้วว่ะ
เพราะว่า
มันตัวบ่ได้แล้ว
ประวัติครอบครัวนี่บ่
มันบ่ผ่านเด้ ประวัติครอบครัวอ่ะ
ครอบครัวเธอ อืม
เอาความจริงตัว
ความจริงก็รู้จักคนจักคน
บ่ครอบครัวอ้ายกับน้องคืออ้าย
แล้วก็
อยู่จักปีจักปีอ่ะ แล้วบ่ได้ใส่ให้
ของอ้ายก็ ของอ้ายก็บอกเบิดเดะล่ะ
แต่ของอ้ายบอกว่าเจ้าของลาวแล้วบ่ได้ใส่ให้น้องอ่ะ
เอาขี้คร้านไปบ่
ผู้ใหญ่เราเขียนประวัติน่ะแล้วบ่ได้ใส่อันอ้ายและน้อง
มันสิบ่มีปัญหาหยังทีหลังบ่
ก็บ่รู้หยังว่า
อืม
ก็เฮ็ดแบบมันง่ายค่ะ
อืม
เพราะว่าจะเอาไอ้น้องนี่มาหาสมกุลนู่เนี่ยบ่
อืม
ต้องหาทะเบียนบ้านบ่
เห็นเขาว่า
ต้องหาทะเบียนบ้าน
ถ้ามันบ่มีปัญหาหยังก็บ่ได้บ่เป็นหยัง
แล้วขี้คร้านวิ่งมาจ้ะ
เพราะว่าจดแล้วมันก็จดแค่สองคนแค่นั้นบ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่นเดะล่ะ ใช่บ่
อืม มีพยานไปจดนำ
เขาบ่ได้ลงบันทึกเดะล่ะ
สองคนจดได้บ่
ไปจดอยู่เขต
พูดถึงไงมันมีพยานนี่ไปนำบ่
อืมบ่น่ามีนะ
จดอยู่สายเขตท่าน
อืม เขต คือว่าเฮ็ดหยังก็ตั๋วๆมันก็เลยเว้ายากเนาะ แต่เว้าตามความจริงเราบ่ต้องไปจำหยังเนาะ เว้าปุ๊บๆๆๆเนาะ
อืม
จบ
เอากลับไปเอ้า เขาก็สิ ไม่ให้บอก ที่เขาสัมผัสอะวะ
อืม
บอกมีผู้เดียวเด้อเอ้าฟังแต่เป็นไง
อืม เออว่าถามมันบ่มีปัญหาหยังทีหลังบ่
แมวไหม แล้วแกหาใหญ่เลยเนี่ย
มันก็บ่น่าเกี่ยวนะบ่มีปัญหาหยังทีหลังเนาะ
น้องก็ลืมบอกความมันด้วยค่ะ
หือ
มันจังไดมันก็ผิดอยู่แหละประวัติ
บอกผู้ใด
บอกคนตำรวจนะเด้อ มันจังไดประวัติมันก็ผิดอยู่แหละ
อืม
ประวัติเขาให้มาเขียน
บอกบ่ได้ดอกเพราะว่าเลาบ่ให้บอกเนาะ
ก็พูดถึงไงแต่ประวัติเขาให้มาเขียนมันประวัติน้องไง
อืม ที่จริงเขาดูสำมะโนครัว สำมะโนครัวก็บ่รู้เพราะว่าเธอแยกออกมาใช่ไหม
เป็นแต่ของน้องไง
อืม แม่น
ไม่ใช่ของน้อง
มันก็บ่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะว่าเธอแยกออกมาแล้ว
เขาบ่เอาอยู่แล้ว
อืม ของอ้ายมัน อ้ายก็แยกออกมาแล้ว
ไปไหนคะ หนูอิ่มหรือยัง ทำไมหนูไม่กินแล้วล่ะ หนูกินนมหมดกี่เต้าแล้ว เนี่ย เนี่ย มันนอนตื่นมันก็กิน
แล้วก็จบคลิปตอนนี้นะครับผมขอบคุณครับ
แซ่บ
เดี๋ยวไปตัดเสียงออก
แซ่บแซ่บ